การแสดงละคร คนส่วนใหญ่นิยมดูละครเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายจากความเครียด แต่ละครที่เราดูนั้นมีหลายประเภท จะสังเกตได้จากอะไรนะ ไปดูกันดีกว่า ละครชาตรี เป็นละครที่เก่าแก่ที่สุด แพร่หลายทางภาคใต้ของประเทศไทย ใช้ผู้ชายแสดงล้วน มีตัวละครเพียง3ตัว คือ ตัวนายโรง ตัวนาง ตัวตลก ตัวตลกในละครชาตรีจะต้องแสดงเป็นตัวอื่นด้วย เช่น ยักษ์ ฤาษี ยาย สัตว์ ผู้แสดงเป็นผู้ชายล้วน จึงไม่สวมเสื้อ แต่แต่งตัวยืนเครื่อง ศีรษะสวมเสื้อเท่านั้น แต่เมื่อเกิดการแสดงละครใน ละครชาตรีจึงสวมเสื้อ สถานที่แสดง ละครชาตรีสามารถแสดงได้ทั้งในโรงและกลางแจ้ง ละครนอก ละครที่เล่นนอกพระราชฐานหรือนอกวัง วิวัฒนาการมาจากละครชาตรี มีจุดมุ่งหมายในเนื้อเรื่องมากกว่าความอ่อนช้อยในการร่ายรำ ดำเนินเรื่องรวดเร็ว สอดแทรกตลกขบขัน ผู้แสดงเป็นผู้ชายล้วน การแต่งกาย ผู้ที่แสดงเป็นตัวนางจะนำผ้าขาวม้ามาห่มเป็นสไบ ถ้าเป็นบทยักษ์จะเขียนหน้าหรือใส่หน้ากาก ต่อมาเมื่อเกิดการแสดงละครใน จึงแต่งกายยืนเครื่องแบบละครใน แต่ลักษณะการนุ่งผ้าจะมีชายพก กรองคอ และเครื่องประดับศีรษะจะแตกต่างจากละครใน เรื่องที่แสดง แสดงได้ทุกเรื่อง ยกเว้น อิเหนา อุณรุต และรามเกียรติ์ ละครใน ละครที่เล่นในพระราชฐานหรือในวัง พัฒนามาจากการแสดงละครนอก มีจุดมุ่งหมายของการแสดงกระบวนท่าร่ายรำที่อ่อนช้อยงดงาม มีความประณีต ตั้งแต่บทประพันธ์ บทเจรจา บทร้อง และทำนองเพลง ผู้แสดงใช้ผู้หญิงแสดงล้วน การแต่งกาย แต่งกายชุดยืนเครื่อง พิถีพิถันตามแบบกษัตริย์ เรื่องที่ใช้แสดง นิยมแสดงเพียง3เรื่อง คือ อิเหนา อุณรุท รามเกียรติ์ สถานที่แสดง แต่เดิมแสดงในพระราชฐานเท่านั้น ต่อมาไม่จำกัดสถานที่แสดง ละครดึกดำบรรพ์ พระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้เดินทางไปยุโรป ท่านได้ชมการแสดงโอเปร่า ชื่นชมในการแสดงโอเปร่า ท่านจึงคิดทำละครโอเปร่าแบบไทย แสดงครั้งแรก ณ โรงละครของท่าน ชื่อว่า โรงละครดึกดำบรรพ์ จึงตั้งชื่อตามโรงละครของท่าน เรียกว่า ละครดึกดำบรรพ์ ผู้แสดงใช้ผู้หญิงแสดงล้วน ที่มีความสามารถในการร้องเอง รำเอง เจรจาเอง ตามแบบโอเปร่า การแต่งกาย แต่งกายชุดยืนเครื่อง สถานที่แสดง แสดงในโรงละคร มีการเปลี่ยนฉากเพื่อความสมจริง ละครพันทาง เจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง ได้ปรับปรุงจากละครนอก นิยมนำพงศาวดารของชาติต่างๆมาแสดง ดำเนินเรื่องรวดเร็วคล้ายละครนอก มีการร่ายรำที่ผสมท่าประยุกต์จากต่างชาติ และการทำท่าเลียนแบบธรรมชาติในชีวิตประจำวัน ผู้แสดง ใช้ผู้ชายและผู้หญิงตามบทบาทของตัวละครที่ปรากฏในเรื่อง การแต่งกาย แต่งตามเชื้อชาติของตัวละครที่ปรากฏในเรื่อง ละครเสภา สมเด็จเจ้าพระยาบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ทรงปรับปรุงขึ้นจากละครพันทาง ผสมกับเสภารำ มีการขับเสภาประกอบ ผู้แสดง ใช้ผู้ชายและผู้หญิงตามบทบาทของตัวละครที่ปรากฏในเรื่อง การแต่งกาย แต่งตามสถานะของตัวละครที่ปรากฏในเรื่อง ละครร้อง แบ่งเป็นสองชนิดคือ ละครร้องสลับพูด และละครร้องล้วนๆ ละครร้องสลับพูด มีทั้งบทร้องและบทพูด การร้องเป็นส่วนสำคัญของการแสดง มีบทพูดสอดแทรกบ้าง ละครร้องสลับพูด ผู้แสดงใช้ผู้หญิงล้วน ยกเว้นจำอวดหรือตัวตลก การแต่งกาย แต่งกายตามฐานะของตัวละคร ละครร้องล้วนๆ ตัวละครร้องโต้ตอบกันเองเป็นทำนอง ไม่มีบทพูด ผู้แสดงใช้ผู้ชายและผู้หญิงที่มีความสามารถในการร้องเอง ตามบทของตัวละครที่ปรากฏในเรื่อง การแต่งกาย แต่งกายตามฐานะของตัวละคร ละครพูด แบ่งเป็น3ชนิดคือ ละครพูดล้วนๆ ละครพูดแบบร้อยกอง และละครพูดสลับลำ ละครพูด ใช้ท่าในชีวิตประจำวันประกอบ ละครพูดล้วนๆ ดำเนินเรื่องด้วยการพูดแบบธรรมชาติ ละครพูดแบบร้อยกอง ดำเนินเรื่องด้วยวิธีพูด เป็นคำประพันธ์ชนิดคำกลอน ละครพูดสลับลำ ดำเนินเรื่องด้วยการพูดเป็นหลักสำคัญ มีบทร้องสอดแทรกบ้าง ผู้แสดงใช้ผู้ชายและผู้หญิงตามบทบาทของตัวละครที่ปรากฏในเรื่อง การแต่งกาย แต่งกายตามบุคลิกของตัวละคร และยุคสมัยที่กล่าวไว้ในบทละคร ละครหลวงวิจิตรวาทการ เป็นละครแนวปลุกใจให้รักชาติ เสียสละชีวิต พลีชีพเพื่อชาติ มีการแสดงรำอาวุธ การประลองอาวุธ ผู้แสดงใช้ผู้ชายและผู้หญิงตามบทบาทของตัวละครที่ปรากฏในเรื่อง การแต่งกาย แต่งกายตามท้องเรื่องให้ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ละครเนี่ยมีหลายประเภทใช่ไหมเอ่ย ละครแต่ละประเภทเนี่ยก็มีรูปแบบการแสดงที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราจะสังเกตได้จากองค์ประกอบของการแสดงละครนั่นเอง เช่น วิธีการดำเนินเรื่อง ผู้แสดง เครื่องแต่งกาย และอย่าลืมกลับไปสังเกตละครที่เราชมกันนะคะ ว่าเป็นละครประเภทไหน